ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้พ่อกับยายนวลคือเก่าค่ะช่องยายนวลพาทำพาเที่ยวค่ะมื้อนี้ยายนวลฮ้อนหลายพี่น้องยายนวลสิมาพาเฮ็ดน้ำตะไคร้อัญชันไว้กินค่ะใส่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆค่ะมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาว่ามีหยังแหน่ค่ะ น้ำตาลทราย6ขีดค่ะตะไคร้ ขีดครึ่งค่ะอัญชันกำมือหนึ่งค่ะ ทั้งแห้งทั้งนี่ค่ะพอดีมันสดบ่หลายค่ะแล้วก็ตามด้วยใบเตยประมาณ4ใบค่ะพี่น้อง อันนี้ยายนวลล้างเรียบร้อยแล้วค่ะตะไคร้มาค่ะขั้นตอนแรกเข้ามาเฮ็ดจังไดค่ะพี่น้องมาค่ะยายนวลตั้งน้ำถ่าเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ยายนวลก็สิทุบตะไคร้เลยค่ะ ทุบตะไคร้ให้บุบๆค่ะบ่ได้ทุบให้นี่หลายหรอก ค่ะมาค่ะพี่น้อง มาค่ะขั้นตอนแรกค่ะยายนวลเติมเกลือไป1ช้อนค่ะ1ช้อนแกงค่ะ หลังจากนั้นยายนวลก็ตามด้วยตะไคร้ที่ได้ยายนวลบุบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะไคร้ขีดครึ่งค่ะแล้วก็ อัญชันค่ะ ใบเตยจ้า ยายนวลสิต้มไว้ ประมาณ20นาทีค่ะ ค่ะเขาต้มมาจากประมาณ5นาทีหรือ10นาที ยายนวลก็สิเอา น้ำตาลลงเลยจ้ะ นวลใส่น้ำตาลเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มต่อค่ะประมาณ15นาทีจ้ะ เราก็จังเอามากรองค่ะ20นาทีผ่านไปค่ะ ยายนวลก็สิตักตะไคร้ออกเลยค่ะตะไคร้ก็สิจืดแล้วค่ะพี่น้อง อัญชันก็ออกสีจืดหมดแล้วค่ะวันนี้มาตักออกเลยค่ะ ได้เวลาแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะหลังจากนั้นยายนวลก็สิยกลงจากเตาเลยค่ะเพราะว่ายายนวลบ่ได้ใส่เตาแก๊สยายนวลต้องยกออกเลยค่ะ ผู้ใดมีผ้าขาวบางก็ใส่ผ้าขาวบางก็ได้เลยค่ะอันนี้ยายนวลบ่มีผ้าขาวบางยายนวลก็เลยเอาตะแกรงร่อนแป้ง กรองเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเท่านี้แหละจ้ะ
หอมใบเตย
หอมเตยหอมอัญชันหอมตะไคร้ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า รอให้อุ่นแล้วเราก็จะมาบรรจุขวดกันค่ะพี่น้องไปแต่แช่ตู้เย็นไว้กินกันค่ะ มาค่ะเฮามากรอกกันมานี่ค่ะกรอกยายนวลก็ใส่กรอกน้ำเก่าของเฮานี่แหละค่ะ ที่เฮากิน แล้วเฮาก็เก็บขวดไว้ค่ะล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มากรอกค่ะ ยายนวล พออุ่นๆนี่ค่ะบ่ได้ให้เย็นดอกยายนวลเอาน้ำใส่ตั้งไว้ในน้ำเอาค่ะให้เขา อุ่นบ่ทันได้เย็น ก็กรอกเลยจ้ะ ไปเดี๋ยวยายนวลกรอกแล้วก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยพอกันตอนเรียบร้อย ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่แหละค่ะหน้าตาของน้ำตะไคร้อัญชันยายนวลค่ะออกมาสีนี้ค่ะเพราะว่าถ้าบีบบักนาวก็สิเป็นอีกสีหนึ่งค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะบ่หวานหลาย กำลังดีเลยค่ะเหมาะสำหรับผู้ใดเป็นเบาหวานก็ยังกินได้ค่ะเพราะว่ามันบ่หวานหลาย ค่ะนี่แหละค่ะสูตรง่ายๆสไตล์ยายนวลค่ะตะไคร้ก็มีอัญชันก็มีพี่น้องเฮาเฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆไว้ให้กินใส่ตู้เย็นร้อนๆจังซี่เปิดเย็นๆออกมากินคือสิชื่นใจดีค่ะพี่น้องค่ะยายนวลขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายนวลด้วยค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะค่ะพอกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ